สวัสดีครับ ทุกท่าน เนี่ย โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Call of Duty นะครับ นะครับ <laughs> นะครับ แล้วผมก็ มีเสียงดีเท่านี้ โอเค ผมก็จะ อ้าว ทีมมันทำไมมีแค่สองคนนะฮะ เออ ผมชนะแน่ฮะ ผมใช้สกอตกรีนข้างแถบข้างล่างแน่นอนอะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ มันใช้ท่าทางแบบตอนนี้ได้ด้วยอะ อุ๊ยผมไม่เข้าใจฮะ แต่ผม เลเวล หลายเลเวลนะ ที่ผมจะไม่ได้เติมนะ แต่ผมก็เล่นเก่งอยู่แล้วอะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าคนเก่งอะไรวะ นี่เราตาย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  นะฮะ ก็แต่ว่าผมเป็นคนซุ่มเก่งเฉย ผมไม่ได้ยิงเก่งอะไรมากมาย แต่ผมซุ่มเก่งนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะแบบ ค่อยๆยิงค่อยๆยิงนะฮะ ตอนนี้ผมใช้ ตัวละครนะ อีกตัวละครหนึ่ง แล้วนะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ เนี่ยแล้ว ถึงผมจะไม่ได้ใช้สกอตกรีนก็เถอะฮะ ผมก็จะ แพ้ ตอนนี้ทีมผมใกล้แพ้แล้วแหละ เพราะว่า เกิดบ้าอะไรขึ้นไม่รู้ อยู่ๆ โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาใช้สองต่อเลยเหรอ ไม่รู้ฮะ เดี๋ยวผมใช้สกอตกรีน คอสกรีนไม่ได้อะตอนนี้ เพราะว่าทีมผมกำลังจะแพ้ <laughs> ทีมผมกำลังจะแพ้ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เก็บกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค เฮ้ยไปกันต่อเลยฮะ อุ้ย อุ้ยโดนยิงนะ เดี๋ยว ตรงนู้นฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Predator หลบ อยู่ตรงกล้องแล้วนะฮะ แต่ข้างบนเห็นไหม เฮ้ย ศัตรูมานะ ถ้าเกิดคิวเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นรายชื่อข้างบนนะฮะ ขวาบน ซ้ายบนนะฮะเห็นไหมฮะ ไปฮะ ย่อก่อน headshot ว้า ไอ้ยะ ตาย ครบกระสุนพอดีฮะ ทีนี้ก็เหลือแค่นี้ฮะ ไปสิครับใช้หมาเลยครับ นี่ฮะ เอาไปไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นู่นฮะ เราจะสามารถติดตามมันได้ครับ โอเคผมก็จะตามไปแล้วกัน นะ มันปีนนอกรั้วได้ด้วยอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ อุ้ย ผมค่อนข้างตกใจเลเซอร์ผมครับ ตอนนี้ผม ยิง ต้องไปแอบ เซ็กเลงอยู่แถวนี้ อุ้ย โอ้โหตาย นะฮะ ใช้โดรนแล้วกัน ฮะ โดรนอันนี้ฮะ ได้มาจากสกอตกินนะฮะ โดรนอีกหน่อยฮะ ไม่ต้องนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ทุกคนเห็นแล้วฮะ โอเคครับ ผมก็จะมา แต่งอาวุธกันหน่อยฮะ อันนี้คือ ต้องเรียกว่าไง ลักษณะปืนนะครับที่ ผมใช้นะฮะ ลักษณะปืนที่ผมใช้ฮะ อันนี้ก็เลยก็ไม่รู้ฮะ ข้อดีของอันนี้นะคะ มันจะ ข้อดีของมันนะคะ มันจะทำให้แบบ มันรวดเร็วฮะ ปืนกระบอกนี้ เห็นไหมฮะ ความคล่องตัวเดี๋ยว ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ อ่ะ หลุดไปเลย ผมอาจจะชี้เพื่อนๆดูไม่ได้ฮะ แถบก็ด้านขวา เห็นปะฮะ อันนี้ก็จะเป็นปรับแต่งเพิ่มเติมฮะ ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไร แต่ที่รู้ผมมีแค่นี้ เจ้าสิ่งนี้นะคะ มันก็คือปลาหมึกนั่นเองอะ แถบ4นะ ติดตรงแถบ3นะฮะ คือมันมีให้ เลือกติดได้อะ ว่าเราจะปลาหมึกแบบไหนนะ มีทั้งสองข้างเห็นไหมฮะ มีทั้งสองข้างเลย ติดตั้ง ตรงสอง สี่ ตั้ง ผมติดตั้งหมดเลยฮะ ทั้งสี่จุด ดูสิฮะ ติดตั้งหมดเลย เป้าเล็งได้เป็นแบบนี้ฮะ ส่วนที่เหลือของผมก็ ไม่รู้ว่า คืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าผมชอบไปนะฮะ ก็ จะมีอีกเยอะเลย ครับ มังกร ไม้ ไม่ค่อยชอบแต่งลายเท่าไหร่อะ เพราะว่าผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วอะ ตุ้งติ้งผมก็ใช้โอแคปอะ อันนี้มันชามซูชินะผมใช้โอแคปอยู่อะ ผมก็ไม่รู้ว่า อะไรคือโอแคป เลเซอร์ เลเซอร์ตอนเล็งนะฮะ ผมใช้นี้แหละใต้ลำกล้อง ไม่รู้เหมือนกันอะ ว่า มันคืออะไร นะครับ ถ้างั้นผมขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็